สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDriftRacing2 และก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาเอารถ Nissan GTR 35 มาเล่นในด่านที่ผมเนี่ยชอบเล่นนะครับผมหรือว่าด่านที่ผมเนี่ยชอบเล่นฟาร์มเงิน หรือว่าฟาร์มตังในเกมนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีด่านอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยครับผมคนละ1ไลค์นะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่ขอมาบอกให้ผมทำโน่นทำนี่ก็ ใจเย็นนะครับทุกคนผมทำไม่ทันจริงๆนะครับผมนะก็บางคนก็ขอมาบอกแบบว่าพี่ครับเอารถแบบ ยังไงล่ะ Ford Mustang อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีรถไอ้พวกนั้นผมก็ไม่มีไงแล้วผมแบบคือท่านผู้ชมเข้าใจไหมว่ารถแต่ละคันน่ะกว่าจะซื้อได้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็มันค่อนข้างจะเชื่องช้ามากๆเลยครับกว่าจะรถได้รถแต่ละคันเนี่ย ดังนั้นถ้าใครที่ขออะไรเข้ามาก็ให้ใจเย็นๆนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปแบบตามใจตัวเองแบบ นานๆที่จะได้ทำคลิปแบบตามใจตัวเองคือคลิปที่ผ่านมาแบบ หลายๆคลิปเนี่ยผมทำเพื่อคนดูทุกคนเลยนะครับก็ท่านผู้ชมก็ใจเย็นๆนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะครับผมอยากทำ แต่คือแบบ สิ่งของมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ <laughs> สิ่งของมันไม่เอื้ออำนวยครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารถ Nissan GTR 35 นะครับมาเล่นด่านที่ผมชอบเล่นฟาร์มเงินนะครับผมจะมีด่านอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเล่นพร้อมๆกันเลยครับผมไป Let's go โอเคครับทุกคนครับด่านแรกที่ผมจะมาเล่นก็มีชื่อว่า Milton Drive ด่านที่ 8 นะครับ ตะคิวกินขา
Nick, you're stupid.
อ๋อเป็นไงทุกคนโอ้โหท่านี้ทำได้ยังไงครับไม่เซียนจริงก็แบบทำยากอยู่นะท่าเนี้ย ก็รับชมเพลินๆเลยนะครับทุกคนก็แบบ อย่าซีเรียสนะครับ อันนี้ผมก็มาทำแบบคลิปเล่นชิวๆเลยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้รับชม แบบว่าไงนะเวลาที่ผมเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่แบบ แต่งแต่รถจูนแต่รถอยู่นั่นแหละมันน่าเบื่อเกินไปครับผมวันนี้เราก็มาเล่นชิวๆหน่อยครับ โอเคถ้าใครอยากเล่นด่านนี้ก็ พยายามแบบฝึกบ่อยๆนะครับ การฝึกเนี่ยจะทำให้เราแบบพัฒนาฝีมือได้เร็ว รวดเร็วแบบ กว่าเดิมเยอะเลยครับ อันนี้ที่ผมเล่นไปพูดไปเนี่ยก็เพื่อว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบเหงานะครับ แต่คือจริงๆเนี่ยกูเนี่ยเหงาอยู่คนเดียวครับGTR มี6เกียร์แล้วกูใส่มาแค่5เกียร์เนี่ยนะ โอ้โหโค้งนี้เป็นโค้งปราบเซียน เบรกเบรกโอ้โหเกือบชน ดีนะอย่าเบรกทันไม่งั้นเราอาจจะเสียคูณ5ไปได้ นี่ตรงนี้ก็เป็นโค้งปราบเซียนอีกเช่นกันแต่ผมเนี่ย เซียนแล้วเป็นไงไม่ชนสักนิด เพราะว่าผมเนี่ยวิ่งผ่านจุดนี้มาค่อนข้างจะแบบว่าหลายครั้งแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้ว่ามันต้องใช้จังหวะยังไงในการ ผ่านจุดนั้นมา นี่ครับด่านนี้มันก็จะยากตรงที่เราเนี่ยจะต้องเหวี่ยงรถเพื่อเก็บคะแนนนั่นเองฮะความยากของด่านนี้ แต่คือแบบบางทีแบบเหวี่ยงรถไม่ตรงจังหวะอย่างเงี้ยรถเราก็แม่งรีบแบบไม่ได้คะแนนเลยครับถึงได้ก็ได้น้อย ตรงนี้เบาๆครับตรงนี้เบาๆ ถ้าไม่เซียนจริงนี่แบบว่าชนแหลกเลยนะครับอ๋อเหมือนตัวเองเก่งอะ ตรงนี้ก็เบาๆครับเบาๆ โอ้โหจริงๆผมอยากให้แบบเข้าโค้งสวยกว่านี้นะโค้งตรงนี้แต่แบบ คือยังไงล่ะคือผมรถจับรถหลายคันน่ะแต่ละวันน่ะ ตรงนี้ก็อีกโค้งนึง ไอ้ อย่างนี้ก็ได้อยู่ถ้ามาตรงๆนี่คือแบบหลุดโค้งเลยนะตรงเนี้ย คือแบบยากมากครับทางตรงนี้มัน เป็นทางที่แบบลงคอยด้วย โอ้โหสวยๆงามๆไป ตรงนี้เนี่ยเป็นตรงเก็บคะแนนนี่เราต้องเหวี่ยงรถให้องศามันแบบ เยอะโอ้โห 70,000 ไปชิวๆ อันนี้ก็เป็นโค้งปราบเซียนอีกแล้ว แต่รู้สึกว่าเซียนจะเละแล้ว <laughs> ชนโอ้โห คือแบบผมจะใส่ยางสปอร์ตมาแล้วยางอันนี้มันไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ มันก็เลยทำให้การยึดเกาะในเวลาที่เราเลี้ยวนี่มันค่อนข้างจะทำได้ยากครับ โอเคก็ได้ตังมาเฮ้ยทำไมดูโฆษณาไม่ได้วัด มาครับทุกคนครับด่านต่อมาก็จะเป็นด่าน parking ด่านที่4นะครับ คือด่านเนี้ยเป็นด่านที่ผมเริ่มฝึกเล่นเกมนี้แบบเริ่มต้นจริงๆเลยนะแบบเพิ่งโหลดเกมมาอย่างเงี้ย ถุยโหลดเกมมามาเล่นด่านนี้ไม่ได้ คือจะบอกว่าเป็นด่านที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้คือมันเป็นด่านที่แบบ มันโค้งเยอะแล้วมันก็แบบโค้งไม่ยากอะคุณผู้ชมเข้าใจไหม เนี่ยมันโค้งมันทางมันกว้างแล้วมันทำให้เราแบบ drift ง่ายมากๆเลยครับ อันนี้ผมก็มา drift แบบชิวๆให้ทุกคนดูเฉยเลยครับ เป็นไงมาถึงตรงนี้ก็ได้10,000อ่ะ คือเอาจริงๆถ้าผมจะ drift จริงๆอ่ะ GTR เนี่ยมันต้องใส่ยาง semi-slick มาครับมันถึงจะ drift ได้ดี แต่ถ้าใส่ยางนี้มาเวลาเลี้ยวเนี่ย มันไม่ค่อยเกาะถนน เห็นไหมครับมันลื่นเนี่ยเหมือนมันจะไปชนอยู่ตลอดเวลาเลย แต่คือถ้าใส่ยาง semi มานี่คือแบบเลี้ยวนี่คือมันจะไปเลยนะ ไม่ใช่หลุดนะหมายถึงแบบถ้าเลี้ยวไปทางไหนมันก็จะแบบเกาะถนนไปดีมากเลย เนี่ยมันจะสไลด์แบบออกถนนอย่างเดียวเลยยางอันเนี้ย แล้วตาหน้าเดี๋ยวผมจะลองเอา semi-slick อันนี้ให้ท่านผู้ชมดู ได้คะแนนก็ 27,000 28,000 ก็ โอเคสวยงามครับคือเราไม่ได้เล่นจริงจังอะไรครับทุกคน โอเคมาครับทุกคนครับด่านต่อมาก็จะมีชื่อว่าปาเลโซด่านที่ 8 นั่นเองครับ ด่านนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นด่านที่ผมเนี่ยชอบมา drift ฟาร์มตังอยู่บ่อยๆนะครับ ก็มันเป็นด่านที่ drift ฟาร์มตังได้ดีมากๆเลยครับ คือที่ผมชอบเล่นด่านนี้อีกอย่างหนึ่งคือแบบทางเนี่ย ทุกคนดูทางนี่ทางใหญ่ที่ผายครับ คือ drift ไปเลยครับผมหลุดโค้งยากแน่นอนเอ้ยผมโค้งผิดจังหวะว่ะ อย่างเงี้ยสวยงามเลยเห็นไหมทางมัน drift ง่ายมากเลยด่านเนี้ยผมแนะนำถ้าใครจะฟาร์มเงินนะ แนะนำให้มาฝึกเล่นด่านนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าด่านนี้มันเป็นด่านที่เล่นแบบ ง่ายมากเลยอ่ะผมแนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นด่านนี้ คือท่านผู้ชมคงจะเห็นแบบว่าผมเนี่ยไม่มีเส้นสีเขียวใช่ไหมครับแต่ drift ได้แบบ ทำคะแนนได้เยอะก็เพราะว่าผมเนี่ยไปจำลายวิ่งของแต่ละด่านมาแล้วครับ ก็คือถ้าใครอยากเล่นแบบ drift ได้คะแนนเก่งๆใช่ไหมครับ พยายามไปจำลายการวิ่งแต่ละด่านมานะครับไปฝึกจำลายวิ่งอะ แล้วมันจะช่วยให้เราเนี่ยจำด่านได้ดีไม่ใช่จำด่านจำลายวิ่งเราได้ดีแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นอีกเท่าตัวเลย เรียกได้ว่าเก่งขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับ แต่รู้สึกว่าด่านนี้ ยางเราจะพอหรือเปล่าเนี่ย แล้วอีกอย่างคือ GTR ข้อดีของมันคือเป็นรถแบบ เลี้ยวได้เยอะชิบหายครับทุกคนดูเลยครับทุกคนพยายามสังเกตดูเวลาผมเลี้ยวครับ คือหักเลี้ยวให้ตายยังไงรถมันก็ไม่หลุดโค้งสักทีครับ เป็นรถ tier 5แบบ ที่ดีมากคันหนึ่งเลยผมแบบแนะนำให้ทุกคนซื้อเลยนะครับคันนี้ แต่รู้สึกว่ายางเรานี่ใกล้จะขึ้นวันแล้ว <laughs> โค้งก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ภาพนี่มันกระตุกมากๆเลยไม่รู้เป็นอะไรโปรแกรมค่อนข้างจะมีปัญหาใน ช่วง หลายวันที่ผ่านมานี่ โอเคครับทุกคนก็ได้คะแนน R1 ชิวๆไปครับ อันนี้คือผม drift เล่นชิวๆนะคือผมเล่นไปพูดไปฮะไม่ได้จริงจัง ถ้าผมจริงจังนี่บอกเลยว่าคะแนนนี่แบบไหลแบบเป็นน้ำเป็นท่าเลย <laughs> อะไรคือเป็นน้ำเป็นท่า โอเคทุกคนก็ได้มาคะแนน 69,000 ครับก็ซิวๆครับซิวๆมาครับทุกคนครับด่านต่อมาก็จะมีชื่อว่า Airfield ด่านนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกัน ว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆเลยครับผมทางเนี่ย ค่อนข้างจะถนนมันค่อนข้างจะใหญ่เดียว มัวแต่ภาคไง คือถนนเส้นทางเนี่ยมันเป็นถนนที่ใหญ่มากๆเลยครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหัด drift อะไรประมาณนี้ผมคือแบบแนะนำให้เล่นเลยนะด่านนี้คือ
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making
อัตราหลุดโค้งหรือว่าเสียคะแนนนี่ค่อนข้างจะยากนะครับสำหรับมือใหม่เพราะว่าทางมันกว้างชิบหายไววอดเลยครับ
feelings, but
คุณผู้ชมดูดิ drift ให้ตายยังไงมันก็ไม่ชนสักที
fair play. I don't wanna
แต่นี่คือผม drift เล่นชิวๆไงครับ
you back, but when you act like that,
มันจะชนอะไรก็อย่าไปซีเรียสนะครับทุกคน
hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my
สวยไป
love, I know, so are you. Well, I pray for the
ใครอยากทราบอะไรอยากถามอะไรไม่ใช่อยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยตอบทุกคนแน่นอนครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดจะได้ยิงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าผมตอบทุกคอมเมนต์เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลอง ไปหาอ่านคอมเมนต์คลิปผมตั้งแต่ผมทำคลิปเกมนี้มามั้ง ผมแบบไม่เคยพลาดสักคอมเมนต์หนึ่งอ่ะคือผมแบบเอาใจใส่คนดูมากๆเลยครับ โอเคแล้วกูบ่นอะไร <laughs> โอเคครับทุกคนก็ชิวๆไปครับตรงนี้ก็เป็นโค้งปราบเซียนอีกแล้วโค้งปราบเซียนอีกแล้วทำไมโค้งปราบเซียนมันเยอะจังวะท่านผู้ชมคงจะสงสัยนะครับ จริงๆไม่เซียนก็เล่นได้นะด่านนี้มันคือเป็นด่านที่แบบ ดูดิทุกคนดูดิแบบทางมันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ คนเซียนเขาต้องแบบ drift แบบชิดกำแพงนะครับ ไอ้เขาต้องสะกิดนิดนึงนะครับผมเพื่อความเร้าใจ เร้าใจตรงไหนวะ โอเคคะแนนก็ได้มา 54,000 ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมแต่ก็ นะก็ได้ R1 อยู่นะครับ ด่านต่อมาที่ผมจะมาเล่นก็จะมีชื่อว่า N-Ring ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า อ๋อด่านนี้ผมเนี่ยไม่เคยเล่นเลยนะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่เคยเล่น เคยเล่นแต่แบบ ไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะด่านเนี้ย คือไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะมันก็สนุกนะแต่ละด่านมันก็มีความยาก ของมันแต่ละด่านแต่คือแบบ ผมไม่ อันนี้คือเรามาชิวๆนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถึงแม้เราจะหลุดโค้งก็ช่างมันครับช่างหัวมันครับเดี๋ยวผมลอง drift ออกสนามดิเอ้ย drift ตรงนี้ก็ได้นี่หว่าไม่เสียคะแนน แจ๋วเลยครับ นี่เฮ้ยตรงนี้โค้งหักศอก นี่อย่าหลอกผมอย่าหลอกผมผมเสียโอ้โหหลุด โอ้โห ไอ้รีบเข้าทาง เวลาที่หลุดโค้งทีไรรถมันวิ่งไม่ออกเลย แต่ผมไม่คุ้นทางไงคือเอาจริงๆถ้าเราจะเล่นด่านพวกนี้เราต้องฝึกก่อน ไม่ใช่ว่าแบบจับปุ๊บเป็นปั๊บไม่ใช่นะเห็นผมเล่นด่านอื่นแบบเก่งๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมแบบ เล่นแล้วเก่งเลยนะผมแบบฝึกนะฝึกแบบ ฝึกเป็นเดือนนะเรียกได้ว่าฝึกเป็นเดือนเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมผมไม่ได้ฝึกผมก็หลุดทางอีกแล้ว นะครับ แต่ผมก็ได้คะแนน R1 อยู่เพราะว่า ฝีมือการเลี้ยงเก็บคะแนนของผมนี่มัน professional อยู่แล้ว ใครมาตึกตึกตักตักอะไรแถวนี้R1 ไปชิวๆ R1 ชิวๆครับผม สวยงาม 27,000 ด่านนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ 3,000 เอามาทำไม 3,000 ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วครับจัดอากินะสักหน่อยละกัน ก็อากินะนี่คือไม่ได้เล่นนานเลยนะ ตั้งแต่ผมทำไฮไลท์เมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้ง ก็แบบแทบไม่ได้จับเลยอากินะเนี่ย เอาจริงๆกูแม่งไม่ได้เล่นสักด่านเลย <laughs> ก็พูดแถไปเรื่อยเลยครับ โอ้ โค้งปราบเซียนไหม นี่ข้างหน้านี่โค้งปราบเซียนอีกแล้วทุกคน นี่ผมจะปราบให้ดูนี่ดิไปอย่างนี้เลยครับไม่ต้องกลัวมันหลุดโค้งคือจะบอกว่า R35 นี่มัน angle นี่มันเลี้ยวได้เยอะมากๆนะครับเขาเรียกว่า angle หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น มัวแต่เว้าเอาไม่ใช่มัวแต่พูด หลุดโค้งเลยครับ แต่ไม่เสียคูณ5ไม่เสียคูณ5นะครับ แบบชิวๆครับชิวๆ ก็ผมก็ไม่ได้เป็นคน drift รถเก่งอะไรมากมายนะผมใครที่ บอกว่าผม drift กากอะไรเงี้ยก็เชิญปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ ผมจะเล่นให้คนที่แบบอยากดูเท่านั้นใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูใครที่ กูบ่นอะไรวะเดี๋ยวขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมแบบบ่นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสนะครับผมนะ แล้วทำไมรอบมันแบบ รอบมันขึ้นช้ามากเลย โค้งให้เด็กมันดูหน่อยแล้วกันเนี่ยเป็นไง backward เป็นไง แต่ backward ไม่ติดหรอก <laughs> เขาเรียกว่า mini backward นี่จัดอีกสักดอกหนึ่ง จริงๆ backward อ่ะมันต้องวิ่งมาด้วยทางตรงๆครับ ถ้าทางแบบโค้งแบบอย่างเงี้ยมันทำยากครับมันทำติดยาก ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่มันคือมันไม่ติดถอยหลังครั้งใหญ่ไง มันไม่ติดท่า backward ใหญ่ไง มันได้คะแนนน้อย โอ้ยมันยังจีสนอยู่เนาะ ชิวๆครับผมยางก็จะหมดแล้ว โอเค ซิวๆครับผมไม่ได้จริงจังนะครับทุกคน ใครจะว่าผมกาก็เชิญเลยครับ นี่ครับผมใครจะว่าผมกาก็เชิญเลยครับ ผมมา drift ชิวๆฮะ โอเคสวยงามครับผมได้คะแนน 45,900 กับอีก1คะแนนไม่ใช่91โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมนะ ก็มา drift ให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับผมนะ จริงๆชื่อคอนเทนต์ในคลิปวันนี้ก็ ผมจะตั้งชื่อว่า ด่านที่ผมชอบเล่นนะครับนะโอเคครับทุกคนก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Nissan GTR 35 กับด่านที่ผมชอบเล่น นะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ